สั่งมาโดยตรงนี่ <laughs> ดูการเสกดอกไม้ของเขา <laughs> ชอบสีอะไรมาทันทีเลย ชอบสีอะไร สีแดง เฮ้ยชักขึ้นเฮ้ยชักขึ้นชักขึ้น สีแดง วน เห็นไหม เห็นไหม หายไป ดึง อย่าดึงยาวมากเด็กเห็นนะ เห็นไหมเอาสีอะไรอีกได้ทุกสี เอาสีอะไร
ใครว่าตะโกนมาเอาสีย้อมผ้า ว่าใส่เข้าไปในกล่องอย่างนั้น
อยากได้สีอะไร สีกากีขึ้นมาเสกเองเลยมานี่มา เอาสีที่เต็มเตรียมมาหน่อยมีไหม สีดำเหรอ สีดำมันต้องเดือนหน้าเราจะได้ทำมาใหม่รู้ไหม เพราะเดือนนี้เรายังไม่ได้ทำมา
นี่เธอก็ขอสีที่เขามีสิ
ทางโน้นบอกจะเอาสีแดงอีกครั้งได้หรือเปล่า ขออีกครั้งว่าจะแน่จริงหรือเปล่า จามนะฮะอันนี้แสดงว่าเป็นหวัดต้องดมยาดมสักนิดหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นโทษยาดมนะฮะ นอกจากนั้นยังไม่พอเลยมี
ทีเป็ด
ยาเหน็บไปด้วยนะฮะ ดมไปเหน็บไปนะฮะ
ฮะ
นี่ยาเหน็บเลยฮะ
ยาเหน็บของฟิลิปปินส์เขานะฮะ
เหน็บคอนะเหน็บคอ
เหน็บคอฮะ ขออีกครั้ง เห็นไหม
เออ